เต็มเลยทุกคน เนี่ย พอตอนยืนนี่คือไม่เห็นนะ พอนั่งเลยเห็นฝุ่นเต็มเลย ทุกทีนั่งอยู่แต่ข้างบนโซฟานะคะ เห็นฝุ่นเต็มเลย โอ้โห สายกระตานะคะ สายกระตาเนาะ นวดได้ค่ะเนาะ คิดว่าแต่นวดไม่ได้ นวดได้เนาะ เบาหวานลงเท้าค่ะ อืม อย่างนี้ก็สบายสบาย เนี่ยมันบีบ บีบเท้าเราแล้วขยับไป ขยับมา ขยับไป ขยับมา ข้างล่างมันจะมีลูกกลมๆที่ ที่คึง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 น่องเรานะคะ เนี่ย ดุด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 อะไรเงี้ย ดุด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  เท้าเราก็จะขยับไป โยกไป โยกมา นี่ โยกไป โยกมานะคะ มันจะมี ไม่ใช่ว่าเขาจะบีบเท้าเราตลอดเวลา ไม่ใช่เขาจะบีบน่องเราตลอดเวลานะคะ ตัวเนี้ย เขาก็จะมีทั้งผ่อนคลาย แล้วก็จะบีบนะคะ จะโยกซ้าย โยกขวานะคะ เนี่ย โยกซ้าย แล้วก็เพลา แล้วก็โยกขวานะคะ อ่า เพลานะคะ เพลาให้เท้าเหมือนเพลาให้น่องเราหายใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ลุง ลุงก็เวลานั้นแกขับรถเยอะเนาะ ขับรถเยอะแกก็นั่งกับรถเยอะ นั่งขึ้นลง นั่งขึ้นลงเนี้ย แกก็เมื่อยเหมือนกัน พอแกได้ตัวนี้มา คือเหมือน อีกวันหนึ่งรุ่งเช้ามาสู้ทำงานได้ต่ออะไรเงี้ย พอกลับมาจากที่ทำงานคือเหนื่อย เหนื่อยเมื่อยขา เมื่อยน่อง เมื่อยเท้า พอได้ตัวนี้มาก็โอ้โห โอเค จะ จะนวดได้ทั้งท่า ท่านั่งแล้วก็ท่านอน แม้กระทั่งนวดน่องนะคะ นี่แหละ บางทีโมนาก็ใส่เครื่องนี้ไปโมนาก็หลับเลยนะคะ พอตั้งโปรแกรมเสร็จปั๊บโมนาก็หลับเลย สบาย นะคะ ดีจัง ดีจริง พี่ พี่บัวหลวงดีจริงๆเนี่ย เออแล้วมันก็ไม่ได้ว่า เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้บีบเราจนแบบให้ช้ำให้อะไรนะคะ คือไม่ได้ คือไม่ได้รัดเราจนช้ำอ่ะ อืม มันจะมีโปรแกรมหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่ความแรงแล้วแต่ความชอบนะคะ มีทั้งแบบร้อนด้วยนะ สมมุติว่าเรายิ่งหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเนาะ ต่างประเทศหนาวนะคะ มันจะมีโปรแกรมเครื่องนี้ทำให้ร้อนด้วยนะคะ เครื่องนี้ทำให้ร้อนด้วย เหมือนเราเขาเรียกว่าถ้าเป็นบ้านเราก็มีถุงร้อนนะคะ ถุงร้อน โอเคมากนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราหมดแล้วเราก็พักอย่างนี้นะคะ พอตั้งเราก็ตั้งได้นะคะ เนี่ย กด กดตั้ง แล้วก็เอาเท้าเราใส่นะคะ เท้าเราใส่ ได้ทุกท่า <laughs> ท่านั่งท่านอนก็ได้หมดนะคะ เนาะ ก็เก็บก็ไม่ยากนะคะ เสร็จปั๊บเราก็ถอดวางปลั๊กนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้ ดีจัง ดีจัง ไหน พี่มีคุณมีนาบอกว่าใช้ใช้สามีนวดให้ เบาหวานลงเท้า เนาะ ต่างคนพอมาอยู่ต่างแดนแล้ว เดี๋ยวโรคนู้นโรคนี้เนาะ บางทีเราเราไม่อยากเจอแต่อายุไข หรือว่าอายุที่เราเดินไปข้างหน้า สภาพร่างกายเรามันก็ มันก็เขาเรียกว่า อะไรเนาะ มันก็มีทรุดโทรมบ้างนะคะ น่าสน น่าสนใจมาก น่าจะประมาณนั้นนะคะ มีนาต้องเดินเยอะๆ ช่วยให้เบาหวานลง มีนาต้องเดินเยอะๆ ช่วยให้เบาหวานลง โอเค นวดได้ค่ะ นวดได้ค่ะนะคะ เนาะ เลิศนะคะ ขอย้อนอ่านนะคะ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย